มามาบัตรใน,นพี่น้องจะพาไปเบิง่งยังตอนแรงเด้อบัตรในเ,นนเนด้อผาเขาไปเบิง่งงานบุญวัดบั่นห่วยหรือว่าวัดหายสุกคนครแก่รแกงสวรนากเขตของบั่นห่วยของเอาเนาะวัดซิมี่ยังแน่พี่นอ้องเมื่อนี้เป็นงานบุญป,ปุ๊บพรรษาเด้อพี่นอ้องเด้อพาเขาไปลรอเบิ่งกันเด้อข้างในขุนเด้อ <c oughs> อ่ะสิะได้เห็นน้ำกันนั่อะไะพี่น้อง เด่นบอกไปกันได้อ้าวขอบใจพี่เสียด้วยนงทีมเงานโอ้โทหมีหลายแยรุ่คนเต็มบัดนี่โ้อุ้ยลำบากไปหมดพอให้เป็นเศรษฐีพ่อข้าได้หอยซัมเผามีเข่าของหมันเนื้อหลายเป็นเจ้าหน้าที่แทนสายปั่นเวนงามงอนคนนอนซ่อนซอสมีผู้ยองอนันตังนะปัจจัยในวังไฟสารก้าวลงอาดนางเอราวัน มีผีพันพุทองผิวจับกองปัดนั่งชิดามีกัญญาดังท้องแับมีพ้นกาบน้องนนั่งข้ามกองเต็มไทยให้เป็นใหญ่ในสุดฮาขอให้มีสุขาเออขอให้มีสุขาอายุม,มันคนเื่นอหอยยศพันกวสาาเ,เดอ้เเดอ,ดอวันนีกระดิษาถูก ัดบ้านเฮานี่ในวัดบ้าน่วยน,ะนครแก่นอน,นเพื่อนซอนตะเขตเนาะเพราะว่าทั้งอ่ะสอยดาวหรือว่าสลากฟาสุกของเฮากันใส่เบิดพี่น้องเงยเบิร์ดมูนี่ฮันเบิดโชห,หลายขนาดเลยมีผ้าหล่อเบิงนะ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิหล่สัตว์ใดมามามามวนน้ำกันพี่น้องมีละบุง ขายก็ได้ขายดีขนาดนี่เนาะข,ขา,ายขขนาาี่ก็เหตุจนสิบประการนี่อขายดีขนาดน้าเาอ่องเอาเยลทขนาดนาาีเจ้มน่งน้อง้าขอบัน้าเาลาะบนเน้อีวมียังเน,น,น่เนี่อันนี้มเมนว่านี่การอลินเน,นาะ การล่นแบบที่ว่าอมากใต้นข้อนี่นะใ่ต้นขอดนี่เช่มหมากยังแบบนี่หมักุ่งใจด้วยกันเลย หลายปีเลยผมมีวงดนตรี